วันนี้เราจะมาทำความสะอาด อี พี ห้า วันนี้ผมก็จะมาเล็มหญ้าหน้าบ้านเพราะหญ้าหน้าบ้านนั้นมันรกมาก คนอื่นตัดใจแต่ผมตัดหญ้านะครับกิ้วหญ้าหน้าบ้านของผมมันก็ไม่ได้เยอะมาก แต่ผมก็จะเอาเล็มๆพอให้มันสวยพอนะครับ แล้วก็ตัดต้นไม้ด้านบนอีกสักนิดหนึ่งตัดต้นไม้แล้วก็อย่าลืมตัดใจจากคนเก่านะครับ ก็เหมือนเพลงที่บอกว่าที่ผ่านมาขอบใจจริงๆ
อยู่ในใจฉัน
โอ้โหเก็บจี๊ดเลย โดนเทยังไม่เศร้าพอได้เล่ามีแคบหมู อะไรวะ โอ้ นี่ก็เล่นคำคมจัง มา มาเรามาต่อกันครับ ดีเราก็เล็มหญ้าด้านข้างแล้วก็ด้านบนเสร็จแล้วเราก็กำลังจะเก็บเก็บพวกใบไม้ใส่ถุง แล้วเราก็จะกวาดหน้าบ้านให้มันดูสะอาดหูสะอาดตาของคนผ่านไปผ่านมานะครับ แล้วก็จะมาเล็มหญ้าด้านทางนะครับ นี่ก็อีกทางหนึ่งนะครับ มีรถผ่านไปผ่านมารถก็เหมือนกับเราเลยครับ ถ้าไม่มีเครื่องก็วิ่งไม่ได้ ก็เหมือนมนุษย์เลยครับ ถ้าไม่มีวินัยก็ยากที่จะประสบความสำเร็จ ชีวิตคนเราก็ไม่แน่ไม่นอนหรอกครับ เกิดแก่เจ็บตาย แต่ว่าเราต้องทำวันนี้ให้ดีที่สุด แล้วเราก็จะมากวาดหญ้าให้เสร็จสมบูรณ์แบบตามเจ้านายหรือซีอีโอสั่ง ขอบคุณที่รับชมพวกเราจนจบดูผมมีบ้านมาแนะนำบ้านสไตล์คลาสสิกโมเดิร์นเริ่มจากห้องนั่งเล่นที่ตกแต่งด้วยโซฟาขนาดใหญ่สบาย เหมาะสำหรับการมาพักผ่อนกับครอบครัว ภายในห้องนอนแต่ละห้องตกแต่งอย่างมีเอกลักษณ์ห้องหลักใช้โทนสีน้ำตาลทอง ให้ความรู้สึกอบอุ่นและโรแมนติก ส่วนอีกห้องเน้นความเรียบผ่อนคลายด้วยเพดานลายท้องฟ้าและเตียงคู่ห้องครัวออกแบบสไตล์ยุโรปขาวสะอาดตาดูหรูและใช้งานได้จริง ส่วนห้องน้ำมีอ่างอาบน้ำและดีไซน์คลาสสิกที่ดูลงตัว ด้านนอกมีสระว่ายน้ำส่วนตัวล้อมรอบด้วยต้นไม้สีเขียวขจีและรูปปั้นสไตล์รีสอร์ทให้บรรยากาศผ่อนคลายเหมือนได้พักในวิลล่าหรู หรือท่านใดยังไม่ถูกใจเรายังมีบ้านสไตล์พักอบอุ่นสามห้องนอนสองห้องน้ำบรรยากาศร่มรื่นล้อมรอบด้วยหญ้าสนามข้างบ้าน ภายในบ้านตกแต่งแบบเรียบง่ายแต่แฝงด้วยความอบอุ่น มีโต๊ะอาหารสำหรับครอบครัว ทุกห้องถูกจัดสรรลงตัวเหมาะสำหรับครอบครัวหรือกลุ่มเพื่อนที่ต้องการมาพักผ่อนในบรรยากาศเงียบสงบ หากท่านใดสนใจสามารถติดต่อได้ที่ Lee PoolVilla ศูนย์ แปด เก้า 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 ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ เก้า